วันนี้มาบอกตารางการแข่งขันพร้อมช็อตมันๆของลีกโรมาเนียนะคะ เป็นคลิปที่อยากจะบอกว่าอยากจะเชิญชวนให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยที่เป็นคอวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยดูลีกโรมาเนียให้ได้เลยจริงๆ เพราะว่ามันมากเป็นลีกที่อย่างที่หนึ่งนะคะไม่มี challenge นั่นก็คือถ้ากรรมการผู้ตัดสินหลักที่ยืนอยู่ข้างบนนะคะหันมือไปทางฝั่งใครนั่นแหละค่ะผู้นั้นเป็นผู้ที่ได้แต้มเท่านั้นเลยโหลีกโรมาเนียนี่ต้องบอกว่าการประท้วงของทัพนักตบทั้งสองทีมสองคู่ต่อสู้ที่อยู่ระหว่างเน็ตกันดุเดือดมากวันนี้เลยจะนำช็อตมันๆค่ะพร้อมมาบอกตารางการแข่งขันของกัปตันพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ในนัดต่อไปคือวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 แล้วนะคะทุกคนไปดูช็อตมันๆกันก่อนดีกว่าค่ะช็อตนี้ขออนุญาตไม่ตัดคลิปเลยนะคะเพราะว่ามันจริงๆเชิญชวนเลยนะคะสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลให้ดูลีกโรมาเนียให้ได้โอ้โหอันนี้คือช็อตมันๆช็อตที่แล้วนะคะเป็นการแข่งขันนัดที่แล้วแข่งกับทีมอันดับ2หัวตารางแต่ราปิดบูคาเรสต์ก็ชนะมาได้โอ้ถือว่าสุดยอดนะคะราปิดบูคาเรสต์ในช่วงเวลานี้ที่มีมือเซตตัวแข็งๆอย่างอีดายองแล้วก็กัปตันพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ของเรา นี่ค่ะความมันมันก็จะอยู่แบบ อยู่ตลอดในลีกโรมาเนียเพราะมันไม่มี challenge ด้วยทุกคน ดูไปนะคะยาวๆเลย โหต้องบอกว่าประท้วงกันหนักหน่วงมาก ไม่รู้จะประท้วงกันแบบเยอะขนาดนี้นะคะ มันจริงๆดูแล้วมัน นี่ค่ะ ไปค่ะลิเบโรเซอร์เบีย นี่ค่ะ นี่ค่ะโหมันจริงนี่ค่ะ แล้วดูโค้ชรับผิดดิคะดู นี่โอ้โห เห็นไหมคะฝั่งนั้นก็ไม่รู้ว่าตีออกหรือไม่ออกฝั่งเราก็ดีใจนี่ค่ะ คือเพราะมันไม่มี challenge นะคะ มันเลยตามน้ำไปกับกรรมการเลยนะคะ และเดี๋ยวจะมาให้ดูบอลสวยๆของกัปตันพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ของเรากัน ว่าบอลสวยๆจังหวะ2ของกัปตันพู่และอีดายองเป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะอันนี้ดูมันๆก่อนนี่ มันจริงๆ ไปดูบอลสวยๆของกัปตันพู่นะคะ นี่ค่ะนี่ โอ้โห สกิดแบบพลิกมือไปแบบนั้น นี่ค่ะบอลจังหวะ2สวยๆโอ้ลิเบโรเซอร์เบียแซวเลยนะคะนี่ สวยค่ะสวยจริงๆสำหรับบอลจังหวะ2ของกัปตันพู่นะคะในทุกๆแมตช์ไม่ว่าจะเป็นระดับโลกหรือว่าในระดับลีกต้องบอกว่าเป็นจังหวะ2ที่ทุกคนมีเอกลักษณ์ของตนเองค่ะอันนี้เป็นจังหวะ2ที่แบบเขาเรียกว่าใช้มือเดียวพลิกมือกลับไปด้วยซ้ำอ่ะสุดยอด ดูช็อตนี้ค่ะมันมากนี่ค่ะยกมาค่ะไอ้นี่ค่ะยังให้เล่นต่อโอ้โหทีมทาโกวิสเต้ก็คือประท้วงหนักแล้วค่ะ นี่ค่ะถึงขั้นต้องเข้าไปคุยกับกรรมการเลย ดูดิคะเพราะมันไม่มี challenge นี่โอ้โห ดุเดือด ดุเดือดค่ะลีกนี้อยากให้ทุกคนดูเดี๋ยวไปดูบอลจังหวะ2นะคะของอีดายองด้วยว่าจะสวยขนาดไหนให้ดูกันยาวๆไปค่ะช็อตนี้เพราะว่ามันจริงๆนี่นะคะ นี่ค่ะโอ้โหประท้วงลูกนี้เลยค่ะ นี่โอ้โหกรรมการโดนค่ะกรรมการ ที่มาคุมโรมาเนียนี่ น่าจะโดนเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะโอ้โหทีมอันดับ2ราพิดบูคาเรสต์ก็เอาชนะมาได้ไม่มีอะไรที่ต้องน่าห่วงแล้วค่ะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆนะคะ ไปดูกันค่ะทุกคนมันจริงประท้วงอีกแล้วค่ะดูค่ะ นี่โอ้โหไม่รู้ออกไม่ออกฝั่งนี้ก็บอกออกฝั่งนั้นก็บอกไม่ออกเห็นไหมคะ งงกันไปหมดแต่มันองค์ประกอบในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกโรมาเนียดูเหมือนมีอะไรยิบย่อยที่มันทำให้วอลเลย์บอลสนุกอะ <laughs> แอดพูดอย่างนี้ได้เลยมันเหมือนมีอะไรทั้งคนดูทั้งกรรมการทั้งคนในทีม มันแบบมันเหมือนสนุกไปหมดเลยค่ะมันทำให้รู้สึกว่าดุเดือดขึ้น ใช่ นี่จังหวะ2ค่ะสวยๆเลยโอ้โห อีดายองนะคะ จังหวะ2ของทั้งคู่ทั้งกัปตันผู้และอีดายองสวยหมดเลยค่ะหลังๆมานี้เราจะเห็นว่ากัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ยกบอลสูงมากขึ้นนะคะเพราะว่าต้องไปตามระบบของทีมลักษณะของผู้เล่นในทีมด้วยถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ วันเสาร์นี้นะคะวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2515 Rapid บูคาเรสต์อันดับที่ 4 จะแข่งกับ Voluntari อันดับที่ 6 นะคะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะเอาชนะเก็บแต้มมาได้ค่ะช่องทางการถ่ายทอดสดทางสโมสรยังไม่ได้แจ้งชัดเจนนะคะเพราะว่าครั้งนี้ไปแข่งที่สนามของ Voluntari ด้วยไปเยือนสนามเขานะคะต้องรอดูชัดเจนอีกครั้งว่าจะถ่ายทอดสดทางไหนวันพรุ่งนี้เช้าก่อนแข่งนะคะเดี๋ยวแอดจะมาบอกในคลิปหรือไม่ก็ในโพสต์ community ของในเพจ YouTube นะคะถ่ายทอดสดเวลา 4 ทุ่มตรงนะคะ 22 นาฬิกาตรงก่อนนอนทุกคนก็ดูเลยนะคะความสนุกความมันอันนี้ต้องบอกว่าวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 25 ทัพนักตบลูกยางสาวไทยต้องบอกว่าแข่งเยอะมากลีกญี่ปุ่นแข่งครบไทยแลนด์ลีกต้องบอกโค้งสุดท้ายแล้วอาทิตย์นี้จบแล้วนะคะมาถึงรอบชิงรอบรองกันแล้วและลีกโรมาเนียเหลืออีก4แมตช์สุดท้ายต้องมาให้กำลังใจกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์กันทุกคนมี plan ดูอะไรบ้างดูลีกญี่ปุ่นไหมหรือไปสนามที่เดอะมอลล์บางกะปิไปดูไทยแลนด์ลีกและจะรอชมรอเชียร์กัปตันผู้ก่อนนอนไหมคะเมนเล่าสู่กันฟังกันได้เลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยลีกต่างประเทศด้วยค่ะ